สวัสดีครับ วันนี้พ่อไหวก็จะมาที่วัดป่าสามกษัตริย์นะครับ จะมาขอหวยกับแม่ชีนะครับแม่ชีคืองวดก่อนเนี่ยให้ผิดไปแต้มหนึ่ง งวดนี้ตามต่ออีกครับ ขณะนี้ก็ ถึงวัดแล้วครับถึงวัดแล้วพ่อไหวมาจากบ้านออกจากบ้านมาตั้งแต่ สักครู่นี่แหละก็เลย ไม่ได้ถ่ายทำนะครับวันนี้มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว ถึงวัดป่าสามกษัตริย์แล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อไหวจะ พาเดินขึ้นไปนะครับไปชม ที่จะไปเอาหัวที่ หวยกับ ปู่บัวไหลครับปู่บัวไหล เดี๋ยวโทรหาแม่ชีก่อนครับให้แม่ชีเป็นคนนำพานะครับ คนนำพาได้ ขอหวยครับ เป็นคนพาขอหวยนะครับแม่ชีนะครับ เดี๋ยวติดตามพ่อไหวนะครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้พ่อไหวก็จะมาขอโชคขอลาภกับปู่บัวไหลอีกนะครับ รอแม่ชีครับรอแม่ชีมาครับ พอแม่ชีมาแล้วก็ให้แม่ชีเป็นคนทำพิธีนะครับเพราะว่าพ่อไหวโทรหาแม่ชีแล้วครับ ช่วงนี้พ่อไหวจะขอ จุดธูปบูชา หลวง ปู่หลวงพ่อบัวไหลก่อนนะครับเดี๋ยวก็ อนุโมทนาไปด้วยกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอวนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญังเกตังโลกัสสาติสาธุสาธุสาธุลูกเอ้ย ลูกมือนี้ได้สไลด์แทรกลงมาจากบ้านเลขที่6ถนน14หมู่ที่14ซอย3ซอยวัดธรรมเสนา3ตำบลมะแกงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีและมากราบไหว้หลวงปู่มาขอโชคขอลาภจากหลวงปู่ขอปู่จงประทานโชคลาภแก่ลูกเถิดให้ตรงๆเด้อปู่เด้อ แม่ชีเสมาพาขอลูกเปิด เนตรเปิดตาลูกพุทธเปิดธรรมะเปิดสังฆเปิดจงเปิดตาให้ลูกมองเห็นเลขเป็นชัดเจนอย่าให้ขึ้นอย่าให้ลงเด้อปู่เด้อเหยียบไปเด้อมันออกมาแล้วครับผู้ขา เป็นคนรักษาศีลห้ารู้สึกผู้ขาซื้อหลายผู้ซื้อหลายซื้อหลายอีดีขอให้ผู้ขาได้ตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ ครับหลังจากจุดธูปแล้วก็ อนุโมขอหลวงปู่เอาไว้ แล้ว พ่อไหวก็จะ รอให้แม่ชีมาเป็นคนทำพิธีนะครับเพราะว่าแม่ชีกำลังทำเพลเสร็จนะครับคงจะ ประมาณเที่ยงเที่ยงหลังเที่ยงนะครับหลังเที่ยงก็คงจะได้มาทำพิธีนะครับช่วงนี้พ่อไหวจะพาเดินดูรอบๆนะฮะที่ หลวงปู่ก่อนนะครับ ครับซึ่งพ่อไว้ก็ ขอหลวงปู่แล้วเรียบร้อยแล้วก็เลย ประกันล่อแม่ชีนะครับเนาะก็เลยย่างหาตัวเลขเบิ่งนะครับเนาะแต่ว่าพอไหวสังเกตเห็นนะครับ อยู่ เห็นอยู่ เป็นรอยอยู่ หลังมือของ อาจารย์โตนี่ครับอาจารย์โตที่นี่ แม่นที่นี่ เห็นไหมครับ พอไม่รู้สึกว่าสิเห็นเป็นเลขหาเลยครับเด้อ อยู่ข้อมือเพิ่นก็สิเป็นรอย ปิดทองนะครับรอยปิดทองเนาะ เห็นไหมครับ คิดว่า คล้ายๆเลขหานะครับคล้ายเลขหา เอาเบิ่งที่แรกพอไอ้เบิ่งว่ามันเลขหาคล้ายๆเลขหาเลยนะครับเนาะ เบิ่ง จังหนึ่งก็คือเลข331นี่ครับ คล้ายๆเลข31นะครับ อยู่หลังมือหลวงปู่นี่ครับ
ไว้มองดูแล้วนะครับว่าอยู่ ข้างนอกอ่ะมองเห็นเป็นเลขคล้ายๆเลข
คล้ายๆเลข 31ครับ
3กับเลข5เลข4เลข3นะครับแต่เป็น31ครับแต่มองในกล้องแล้วดูในกล้องเป็นเลข 4ครับ
นี่ครับ อยู่ข้อมือครับคล้ายๆเลข 31นะครับเนาะ
ชัดเจนเลยครับเลข4 ชัดเจนเลยนะครับนะ
อันนี้ก็เป็น
เลข4 ชัดเจนเลยครับ
ศาลเจ้าปู่บัวไหลครับศาลเจ้าปู่บัวไหลครับที่
เดี๋ยวพอไว้ จะลงเป็นเลข 4 ตัวหนึ่งนะครับเห็น4แล้วครับ
เอาไว้มาเมื่อนี้นะครับ ขอไว้ให้เบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งบรรยากาศแล้วก็ เบิ่ง ใบเสมามีอยู่5ใบครับ ใบเสมามีอยู่5ใบ แต่ในใบเสมาใบหนึ่งนี่ ใบด้านขวามือใบแรกนี่ครับขวามือนี่ เป็นเลขอีหยังครับ มือนั้นพอไหวมาเห็น เป็นเลข2 5แต่ว่ามือนี้ จักเป็นเลขหยังครับ